ศุภาลัยคือบ้านที่ดี บ้านที่ดีก็คือศุภาลัยผมแต่งเพลงเนี่ยบ้านศุภาลัย <laughs> คุณพ่อก็ทำขายไม้ไม้แปรรูปปล่อยสินเชื่อให้ผู้รับเหมาแล้วถูกหลายรายเนี่ยเชิดเงินสมัยนั้นเนี่ยนะไม่มีเงินซื้อกับข้าวแล้วต้องไปเด็ดผักบุ้งริมคลองกรุงเกษมมามาทำกับข้าวปัจจุบันเราทำอยู่สองร้อยหกสิบกว่าโครงการทั่วประเทศ ถ้าทรัพย์สินประมาณแสนล้านถ้าทุนคือ ห้าหมื่น กว่าล้าน ปีหนึ่งปีหนึ่งเรากำไรเพิ่มอีกเป็นอาจจะ สองสามร้อย ล้านเพราะว่าการใช้ชื่อเดียว เราทำเยอะๆทำให้ต้นทุนต่อหน่วยเนี่ยถูกลง ขายราคาที่ดีกว่าคุ้มค่ากว่า ห่วงคือแทนภูมิอากาศจุ้ยคือแทนภูมิประเทศเส้นทางคมนาคมต้องสะดวกทำเลดีเช่นน้ำไม่ท่วมไม่มีภัยพิบัติรูปร่างที่ดินด้วยคุณดีต้องคุณซูโม่ไม่ใช่ที่เอวคอดจะขายบ้านสองล้านสามล้านสี่ล้าน ร้อยล้านทำให้ดีที่สุดในราคาของมัน ขยันอดทน รักในสิ่งที่ทำเลือกให้ถูกเราถนัดอะไรแล้วทำอย่างนั้น สามสิบห้าปีกำลังย่างเข้าอยู่สู่ปีที่สามสิบหกนะปัจจุบันเราทำอยู่สองร้อยหกสิบกว่าโครงการทั่วประเทศในสามสิบจังหวัด ถ้าทรัพย์สินประมาณแสนล้านถ้าทุนส่วนของทุนคือ ห้าหมื่น กว่าล้าน ช่วงนั้นก็คิดว่าเออเราจะตั้งชื่ออะไรดี ก็พยายามคิด อยากให้ชื่อเป็นภาษาไทยอยากให้มีความหมายที่ดีความหมายเกี่ยวกับที่ดินและอาคารบอกชื่อบริษัทปุ๊บจะรู้ว่าทำเกี่ยวกับอะไร เสียงต้องฟังแล้วเพราะสุภะแปลว่าดีอะไรแปลว่าที่อยู่อาศัย แล้วก็เลือกมาผสมกันเป็นสุภะบวกอาลัยเป็นคำสนธิ บ้านที่ดี ศุภาลัยก็เป็นบริษัทที่ใช้ชื่อบริษัทเนี่ยเป็นชื่อโครงการด้วยทุกโครงการนะแล้วเราก็จะห้อยท้ายศุภาลัยบุรีศุภาลัยธานีศุภาลัยเพลสศุภาลัยเลคศุภาลัยต่างๆเยอะแยะอ่านะฮะ แล้วข้อดีอ่ะตัวเนี้ยมันทำให้คนรู้จักอย่างรวดเร็วประหยัดค่าโฆษณาทำให้ปีหนึ่งปีหนึ่งเรากำไรเพิ่มอีกเป็นอาจจะ สองสามร้อย ล้านเพราะว่าการใช้ชื่อเดียวอันนี้อันนี้คือเป็นเคล็ดลับส่วนหนึ่งของศุภาลัยที่ทำไมกำไรดี เราใช้ชื่อบริษัทเป็นชื่อโครงการทุกโครงการทำให้เราประหยัดค่าโฆษณาเราจะได้มาทำของดีๆให้ลูกค้า อีกข้อหนึ่งคือ เราทำเยอะๆจำนวนมากๆมันก็ทำให้ต้นทุนต่อหน่วยเนี่ยถูกลง ขายราคาที่ดีกว่าคุ้มค่ากว่าให้ลูกค้าเราได้ คนก็รู้สึกว่าบ้านศุภาลัยเนี่ยคุ้มค่ากว่าคอนโดศุภาลัยเออทำไมถึงถูกกว่าคู่แข่ง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหตุผลอย่างนี้ ผมเป็น เกิดกรุงเทพโตกรุงเทพเติบโตในจังหวัดพระนคร คุณพ่อคุณแม่ผมมาจากเมืองจีนเป็นคนจีนพ้นทะเลคุณพ่อก็ทำขายไม้ไม้แปรรูป แต่แต่มามีอับจนตรงที่ว่าคุณพ่อผมไป ปล่อยสินเชื่อให้ผู้รับเหมาแล้วถูกหลายรายเนี่ยเชิดเงินสถานะก็เลยแย่ลงแย่ลงแล้วพอดีคุณพ่อถูกรถชนเสียชีวิตด้วยตอนอายุห้าสิบกว่าตอนนั้นผมก็อายุประมาณ สิบสอง สิบสาม ก็เป็นเหตุผล ที่ไปเข้าโรงเรียนศูนย์กุหลาบตอนนั้นเนี่ยไม่มีเงินจ่ายค่าเราเรียนนะไม่มีเงินซื้อกับข้าว คุณแม่ผมต้องไปยืมเงินข้างบ้านแล้วต้องไปเด็ดผักบุ้งริมคลองกรุงเกษมมามาทำกับข้าวพี่ชายผมก็พยายามพลิกเขาก็มีความรู้เรื่องวัสดุก่อสร้างแล้วก็เกี่ยวข้องกับงานก่อสร้างก็ไปรับเหมาก่อสร้างก็พอดีอุบลเนี่ยไฟไหม้ครั้งใหญ่ นะฮะก็ไปรับเหมาก็พลิกทำให้ฐานะครอบครัวดีขึ้นมา เด็กๆก็ได้ เรียนรู้เรื่องการค้าขายคิดคิวไม้หน้าไม้วิธีการใช้ลูกคิดสมัยนั้นมันไม่มีเครื่องคิดเลขไม่มีคอมพิวเตอร์ใช้เครื่องคิดเลขเด็กๆผมก็สนใจสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคเก่ายุคกลางยุคอะไรใหม่อะไรเงี้ยนะแล้วมันก็เกี่ยวข้องกับวัสดุก่อสร้างสิ่งก่อสร้างทำให้เกิดความสนใจ เลือกเรียนสายวิทย์นะแต่ว่ามันก็มีวิชาศิลปะ วาดรูปด้วยดินสอด้วยสีน้ำ วิชาแกะสลัก รูปปั้นวิชาปั้นอะไรต่างๆส่วนใหญ่หลักๆผมก็อยู่ห้องคิงนะฮะแต่ผมจะสู้พวกเพื่อนระดับต้นๆของประเทศไม่ได้แต่วิทย์กับคณิตผมว่าใช้ได้นะผมก็บอกว่ารู้สึกว่าตัวเองชอบทั้งวิทย์ชอบทั้งศิลป์ก็เลยวิชาที่จะเลือกเรียนต่อในมหาวิทยาลัยก็คือสถาปัตยกรรมได้เปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริง การออกแบบเนี่ยเราคือฝันก่อนนะจินตนาการ แล้วเราต้องทำให้มันเป็นจริง มันของมันใหญ่กว่าได้ออกแบบเป็นตึก พอจบจากสถาปัตย์จุฬาพอดีมีรุ่นพี่ชวนไปทำงานบริษัทออกแบบคือทั้งออกแบบตึกแถวออกแบบบ้านแล้วก็มีช่วงนั้นมีเสนานิเวศเป็นหมู่บ้านดังมากใหญ่สมัยนั้นเนี่ย ประกวดแบบออฟฟิศก็ส่งประกวดผมก็เป็นคนทำหลักแล้วก็ชนะรางวัลที่หนึ่ง ก็ ทำให้รู้สึกว่าเออ บ้านนี้น่าสนใจนะเริ่มรุ่งไปเรียนต่อปริญญาโทผมก็เลยเลือก major Housing Master of Architecture นะเรียนสถาปัตยกรรมปริญญาโทไปอเมริกาเพราะว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศมหาอำนาจเป็นประเทศใหญ่ร่ำรวยแล้วก็ตึกสูงที่สุดหลายๆตึกก็อยู่ที่อเมริกา ผมทำงาน ในประเทศไทยในปีครึ่งมีเงินเดือนเก็บมาแล้วระหว่างเรียนก็ทำงานไปด้วย เช่นไปวาด perspective ต่างๆในบริษัทวิจัยในเครือของมหาวิทยาลัย ผมกลับมาผมก็มาเปิดบริษัทออกแบบเล็กๆช่วงก่อนไปอเมริกาผมออกแบบบ้านให้พี่ชายเขาซื้อที่อยู่ผ่านไปสองปีผมกลับมาเขายังไม่ได้เริ่มทำแล้วก็บอกว่าชวนว่า เออผมไปช่วยเขาสักครึ่งเวลา แล้วผมก็ทำของผมไปครึ่งเวลาไปช่วยเขาครึ่งเวลาผมบอกทำหลายทางไม่ดีผมก็เลิกกับบริษัทออกแบบแล้วก็ออกแบบบ้านจัดสรรแล้วก็ทำทำงานร่วมกันมาสิบสองปีค่อยๆค่อยๆเพิ่มทุนมาเรื่อยๆช่วงนั้นผมมีหุ้นอยู่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เศษพี่ชายคนโตผมอายุมากกว่าผมสิบสองปีเขาบอกว่าเขาอายุเริ่มเยอะแล้วเขาไม่ชอบเสี่ยงอะไรที่ของใหม่เนี่ยเขารู้สึกว่าเป็นความเสี่ยงเขาไม่ชอบเช่น สมัยนั้นยุคที่ทำเรามีทำคอนโดแต่รู้สึกว่ามันตึกสูงเนี่ยมันเสี่ยงเขาอยากจะทำบ้านจัดสรรเขาบอกว่า ถ้าผมชอบทำของใหม่ชอบทำคอนโดผมควรจะไปตั้งบริษัทใหม่ช่วงที่พี่ชายคุยกับผมผมอายุประมาณสี่สิบเอ็ดแล้วก็บอกว่าเนี่ยควรจะมาตั้งบริษัทผมก็คิดอยู่ เอ๊ะผมจะตั้งบริษัทใหม่ดี หรือช่วงนั้นผมก็มีเงินพอใช้แล้วผมไปเป็นอาจารย์สอนหนังสือแล้วผมก็เป็นที่ปรึกษานะทำงานครึ่งวันไปตีกอล์ฟไปเล่นกีฬาสักครึ่งวันผมก็คุยกับภรรยาผมคุณอัชราเขาบอก ไม่ดีหรอกยังหนุ่มยังแน่น เวลาว่างเยอะไป ไม่ดีควรจะไปตั้งบริษัทใหม่ก็เริ่มมาอย่างนั้นก็เลยตกลงตั้งบมจ.ศุภาลัยคือเริ่มตั้งเราก็จดทะเบียนเป็นบริษัทมหาชนเลยเพราะเราต้องการถ้าทำก็ต้องทำให้ใหญ่แล้วเป็นเข้าเป็นบริษัทจดทะเบียน นะแล้วก็เข้าเร็วที่สุดสมัยนั้นก็คือสามปี กำไรติดต่อกันสามปีถึงเข้าได้ก็เข้าเป็นบริษัทจดทะเบียนปีสามหก ก่อตั้งปีสามสองนะ ก็เริ่มจากบ้านจัดสรรปีที่สองเราก็เริ่มทำคอนโดเลยสุขุมวิทสามสิบเก้าศุภาลัยเพลสถือว่าเป็นโครงการใหญ่แล้วก็ทำมาทั้งสองอย่างแล้วเวลาผ่านไปอีกสามปีห้าปีทุกบริษัทที่เคยทำบ้านเดี่ยวอย่างเดียวทำทาวน์เฮาส์อย่างเดียวทำคอนโดอย่างเดียวก็มาทำเหมือนศุภาลัยหมด เราก็ทำทั้งแนวราบทำทั้งแนวสูงไปต่างจังหวัดด้วยสมัยนั้นเขาบอกไปต่างจังหวัดนี่คือปราบเซียนนะคนไม่ไปกันผมไปทำโครงการที่ภูเก็ตกับหาดใหญ่แต่ศุภาลัยเนี่ยทำมาสามสิบห้าปีปัจจุบันเรามีอยู่สามสิบจังหวัดทั่วประเทศมีโครงการอยู่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบโครงการขายอยู่จริงๆประมาณสองร้อยห้าสิบอีกยี่สิบโครงการซื้อมาแล้วเริ่มถมดินเริ่มพัฒนาแต่ยังไม่เปิดขาย
วันนี้ สามสิบห้า ปีนี่ทำแล้วกี่โครงการเคยนับไหมครับ
น่าจะประมาณสี่ร้อย คือต้องทำแล้วดี ถ้าทำแล้วไม่ดีมันอยู่ไม่ได้หรอกถูกไหมคนต้องชอบแล้วต้องบอกต่อคือต้องพยายามทำให้ดีที่สุดอะ ในแต่ละราคา จะขายบ้านสองล้านสามล้านสี่ล้าน ร้อยล้านทำให้ดีที่สุดในราคาของมัน คุ้มค่าที่สุดสำหรับคนซื้อคนซื้ออยู่แล้วอยู่สบายมีความสุขกับการอยู่นะแล้วก็คนก็มาซื้อเพิ่ม นะมีลูกโตขึ้นจบทำงานก็มาซื้อศุภาลัยอีกอะไรอย่างเงี้ย วิธีทำธุรกิจอ่ะ คือความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนสูง คือโรงเรียน เอ็ม บี เอ ทั่วโลกเขาจะสอนว่า low risk low return high risk high return เหมือนอย่างฝากเงินน่ะความเสี่ยงน้อยดอกเบี้ยก็จะน้อย นี่คือหลักธรรมชาติแต่ เออคุณจะไปตั้งเป้าหมายความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนสูงมันขัดธรรมชาติมันเป็นไปได้หรือ แล้วทำยังไงวิธีของผมก็คือ เราต้องลดความเสี่ยงให้ต่ำที่สุดความเสี่ยงในธุรกิจเนี่ยมีอยู่สองอย่างใหญ่ๆคือความเสี่ยงธุรกิจ กับความเสี่ยงทางการเงินความเสี่ยงธุรกิจคุณจะลดความเสี่ยงอันนี้ได้ยังไงเราต้องทำของให้ดีเลือกทำเลดีๆทำเลที่ลูกค้าชอบทำเลที่น้ำไม่ท่วมเดินทางสะดวกใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกอะไรอย่างนี้เป็นต้นทำสินค้าที่ตลาดต้องการแล้วเราก็ไป apply เรื่องคุณภาพมาตรฐานสากลเป็นหลักประกันมีระบบการออกแบบการวางผังการคุมงานก่อสร้างการบริการที่มีมาตรฐาน ไอ เอส โอ เราต้องทำของให้ถูกกฎหมายแล้วทำให้ลูกค้าต้องทั้งพอใจและเชื่อใจ ทำของให้ดีที่สุดคุ้มค่าที่สุดความเสี่ยงก็จะต่ำตัวนี้คือตัวหลักบ้านศุภาลัยคอนโดศุภาลัยเนี่ยเรามีความได้เปรียบในเชิงปริมาณ Economy of Scale ผลิตเยอะๆต่อหน่วยถูกแล้วก็ขายได้ถูกลงคนซื้อก็ซื้อแล้วคุ้มค่ากว่าศุภาลัยเนี่ยเป็นบริษัทที่แข็งแรงทางการเงินมากที่สุดแล้วเราก็มี profitability มีอัตราส่วนการกำไรต่างๆที่ดีที่สุดเพราะว่าเหตุผลต่างๆที่เรามา ผมเป็นคนเขียนตำราเกี่ยวกับวิธีการดูทำเลที่ดินนะฮะพวกนี้มันสอดคล้องกับหลักฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยจริงๆไม่ใช่ไสยศาสตร์เลยเป็นคือวิทยาศาสตร์ว่าด้วยภูมิประเทศและภูมิอากาศฮวงคือแทนภูมิอากาศจุ้ยคือแทนภูมิประเทศถ้าเราเข้าใจภูมิประเทศเข้าใจภูมิอากาศก็นั่นคือหลักฮวงจุ้ยที่ดีก็จะทำให้คนอยู่อย่างมีความสุขทำมาค้าขึ้นทำอะไรก็ดีหมดผมเขียนตำราเนี่ยมันหลักๆมีเรื่องของเส้นทางคมนาคมต้องสะดวกใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกที่ทำเลดีเช่นน้ำไม่ท่วมอยู่ในภูมิอากาศที่ดีไม่มีภัยพิบัติรูปร่างที่ดินด้วยเช่นที่เนี่ยหุ่นดีต้องหุ่นซูโม่ไม่ใช่ที่เอวคอดหัวท้ายใหญ่แล้วตรงกลางคอดเล็กๆเนี่ยนะมันออกแบบยากแล้วก็ทิศทางแดดลมด้วยหลบแดดรับลมอย่างเงี้ยเป็นต้นพวกนี้คือหลักการวางผังออกแบบทางสถาปัตยกรรมคือมันสอดคล้องเป็นหนึ่งเดียวกัน
ถ้าให้พูดถึงคำนิยามคำว่าศุภาลัยสไตล์ของศุภาลัยเป็นยังไงครับในฐานะเป็นเจ้าของ
ศุภาลัยคือบ้านที่ดีบ้านที่ดีก็คือศุภาลัยบริษัทดีก็คือศุภาลัยสำนักดีก็คือศุภาลัยเราคิดถึงสิ่งแวดล้อมที่อะไรต่างๆด้วยไม่ใช่เราดีอย่างเดียวแต่คนข้างเคียงเราแย่นะเราต้องให้คนข้างเคียงสิ่งแวดล้อมต่างๆดีด้วยเราก็ไม่ใช่มีทุกอย่างดีไปหมดเราก็มีข้อผิดพลาดแต่เราจะไม่เคยผิดเรื่องใหญ่ๆผิดต้องผิดได้แต่เรื่องเล็กๆคือคือเราต้องมาตั้งสติใช้วิธีคิดไม่ใช่เราจะแก้ปัญหาไงเดี๋ยวไปบนบานเจ้าพ่อเจ้าที่ขอให้นั่นนะไปไหว้พระนู่นนี่ไปเสี่ยงผมไม่ผมไม่เชื่อไสยศาสตร์เลยแม้แต่น้อยแล้วไม่เชื่อเลยดูฤกษ์ดูยามก็ไม่ดูนะอากาศดีฝนไม่ตกอันนี้คือฤกษ์ดีจะเริ่มโครงการจะเริ่มงานก่อสร้างน้ำไม่ท่วมฝนไม่ตกเออเนี่ยคือเวลาที่ดี
สามสิบห้า ปี วันนี้ปั้นศุภาลัยมาเป็นไงครับ พอใจครับ
ก็ก็ต้องไม่เหลืองแล้วต้องพยายามทำให้ดีๆยิ่งยิ่งขึ้นเน้นความยั่งยืนไม่ได้ไม่ได้ต้องการเติบโตแบบพรวดหวือหวาแล้วก็หวบทรุดลงนะต้องการเติบโตเป็นขั้นๆไปอย่างยั่งยั่งยืนประเทศไทยเราต้องการพัฒนาเศรษฐกิจไปทั่วประเทศไม่ได้ต้องการกระจุกโตเฉพาะกรุงเทพมหานครเราเป็นบริษัทที่พัฒนาในหัวเมืองต่างจังหวัดมากที่สุดเรียกว่าสร้างความเจริญออกสู่ภูมิภาคทั่วประเทศนะไปสามสิบจังหวัดแล้วเราเริ่มไปลงทุนต่างประเทศเราก็ไปเราก็ไปลงทุนใน ฟิลิปปินส์ในออสเตรเลียเราก็ไปลงทุนคือแนวทางเนี่ยในอนาคตศุภาลัยต้องเป็น global company มูลค่าโครงการที่นู่นรวมกันเนี่ยก็เท่ากับเกือบ สองแสนล้านบาท ผมว่าจะเช่าระยะยาวจะหกสิบปีก็ได้แล้ว ถ้าถ้าวิธีที่ผมคิดนะ คือตอนนี้คนต่างชาติซื้อ คอนโดได้อยู่แล้ว สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือไม่เกินครึ่ง คนไทยก็ยังถือส่วนใหญ่อยู่ที่จริงเราไม่ควรมีกฎเกณฑ์ที่ทำให้คนต่างชาติรู้สึกว่าเรากีดกันหรือเราไม่เป็นมิตรหรือไม่ต้อนรับเขาเพราะประเทศส่วนใหญ่ทั่วโลกนะไม่ว่าสหรัฐอเมริกาอังกฤษออสเตรเลียต่างชาติก็ไปซื้อ บ้านซื้อที่ได้หมด บ้านจัดสรรก็ซื้อได้ไม่มีปัญหาการขายอย่างนี้ได้นะ มันเป็นเสมือนการส่งออกคือได้เงินเข้าประเทศแต่สินค้ายังอยู่เมืองไทยสินค้าไม่ได้ออกไป ส่งเสริมการลงทุนเข้าเงินเข้ามานะส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างถาวรด้วยเขามาอยู่ เขาแทนที่มาอยู่อาทิตย์สองอาทิตย์เขาอยู่ สามเดือนอยู่อะไรเงี้ยอยู่นานขึ้นก็มาใช้จ่าย มันมันมันก็คือมีแต่ดีนะแล้วคนต่างชาติในเมืองไทยยังน้อยมากไม่มี เทียบกับอังกฤษฝรั่งเศสเทียบยิ่งเทียบกับ ยู เอ อี เนี่ยเราเราน้อยมาก กิจวัตรประจำวันส่วนใหญ่ผมจะตื่นประมาณตีห้าเริ่มออกกำลังกายประมาณ เรียกว่าหกโมงครึ่ง มาทำงานประมาณแปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงแล้วก็ทำงานถึงเย็นเลิกเร็วก็ห้าโมงครึ่งเลิกช้าก็หกโมง นะแล้วก็นอกนั้นก็เป็นเวลานอก งานแต่แต่เวลานอกงานนั่งในรถก็คิดเรื่องงานไปด้วย คิดงานออกแบบคิดนู่นคิดนี่ไปด้วยจะโครงการใหม่ซื้อที่นู่นนี่จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะเสาร์อาทิตย์ก็ไปตรวจงานต่างจังหวัดก็เปลี่ยนบรรยากาศขึ้นเครื่องบินเห็นเมฆลอยเห็นภูเขาที่เชียงใหม่นู่นนี่คือคือจริงๆเรียกว่าผมทำงานทุกวันไม่มีวันหยุด อาทิตย์หนึ่งผมไม่ต่ำกว่า หกเจ็ดสิบ ชั่วโมงต่ออาทิตย์ ก็ก็มีความสุขก็ไม่นะ ทำให้รวยนะ ขยันอดทนนี่ต้องเป็นพื้นฐานนะมันต้องลุยสู้ให้มันสำเร็จมันจะถึงเส้นชัยอยู่แล้ว แล้วต้องต่อไปเรื่อยๆต้องไม่หยุดเหมือนเราจะวิ่งจะวิ่งสิบกิโลวิ่งสี่สิบสองกิโลแล้วแล้วแต่มันต้องไปให้ถึงเส้นชัย เราต้องมีวิธีนะต้องมีวิธีที่จะไปให้ถึงคือขยันอดทนเป็นพื้นฐานเราต้องทำในสิ่งที่รักเราต้องรู้จักตัวเองว่าเราถนัดอะไรชอบอะไรคือสูตรแห่งความสำเร็จนะ ผมยึดผมว่าคืออิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสานี่คือสูตรแห่งความสำเร็จแล้วผมก็มาแต่งเป็นเพลง ว่ารักงานที่ทำ ภาคเพียรใส่ใจ ฝักใฝ่ไตรตรองคิดหาเหตุผล งานนั้นย่อม สำเร็จแน่นอน